Chippy chippy chappa chappa ruby ruby lava lava mahikomi ruby.
สวัสดีนะคะ ก็วันนี้จะมาสร้างเกม สร้าง The Sims วันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Sims จะให้เขาเป็นแบบอะไรเดียเอ่อ ให้เป็นแบบ อันนี้ คืออยากให้เป็นแบบพ่อขายยาเนกอะไหม <laughs> คือฉันจำได้ว่าฉันแบบสร้างพ่อขายยาไว้คนหนึ่งนะ นี่คนนี้เลยนะจ๊ะ ให้นางเป็นพ่อขายยา เออ คือแบบ item remove นะ นี่จ้ะ ไหนนะไหนนะไหนนะ โอ้ พักบอยด้วยแก ใจฉันอะเออ sex addict นะ good bitch เอ่อ Shacker the sim want to fuck every <laughs> everyone they meet โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบนางชอบอะไรอย่างงี้ คือแบบไม่มีแบบค้ายาเหรอ <laughs> ฮะ แบบค้ายาอะไรเงี้ย popularity good vampire world famous celebrity นะฮะ leader of the pack neighbor confident animal broken libido my broken trophy wife เออ William Valentine one โอ้ย เลิศเว้ย เอ้ย นี่ คือแบบ ไว้ไปแบบ ฉันชอบอะไรบ้าง ชอบแม่งหมดอะ ชอบแม่งหมดอะ อ้าว เออ ชอบแม่งหมดอะ อ้าว อ้าว
Onya Plurbus.
อ้าว สายนี้ทั้งที อ้าว
Oh. Huh.
<laughs> โดนแน่เลยแก
Marvel Shufi.
โอเคโอเค
Huh.
โอเค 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 <laughs> ได้หมดอะ
Plurbus. Huh.
เอาแม่งหมดอะ โอเค ลอง ลอง ได้หมดอ่ะ
Huh. Huh.
ก็เปลี่ยนดีกว่า ความจริงไม่ต้องก็ได้มั้ง ไม่ต้องไปตั้งก็ได้ ไม่เอาดีกว่า ไม่ตั้งดีกว่า โอเค Flacco นะฮะ ได้หมด ได้หมด
Marvel Shufi.
โอเค activity เอ่อ
Jabina.
อ้าว
Wara.
โอเค
Barubas?
ได้
Oberoi.
เออ family no not family ดิ
Girja Nubu.
unflirty
Oh.
อ๋อ ฉันมันโรแมนติกใช่ไหม เอ่อ อะไรอะ อะไรต่อ Pheromone Flower
Unchi Bay.
เอ่อ แล้วก็อะไรอะ outgoing ไง uncon uncommitment เออ uncommitment แล้วกัน Black Widow bro เอ่อ watching sport เออ
Gibbs.
นี่แบบชายแท้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> Howard นะ D'Angelo ชื่อแบบ pronoun ก็จะเป็นแบบ he him นะฮะ โอเค นางก็จะเป็นแบบ ให้นางเป็น villain ดีไหมล่ะ เป็น villain ไหม เออ only care about themselves นะฮะ เออ เป็นอันนี้ดีกว่า Master of Disguise อ๋อ โอเค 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 อันนี้เลิศอยู่นะ เออ เพราะว่าจะให้นางแบบขายยาอะไรอย่างงี้ก็จ้า เลิศอยู่นะ จะบอก โอเค สปริง โอเค อยู่บ้านไหนดี เอาถูกๆอ่ะ <laughs> I'm sorry I couldn't forget มัวแต่เล่นทวิต <laughs> เอ้ย มัวแต่เล่น X คือแบบนานเลย โอเค เออ เราอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะเราจะขายยาให้พวกแบบเด็กนักเรียนนะ ก็ Drug dealer นะฮะ assign drug dealer นี่นี่ฉันอยากเป็น drug dealer อะ เอ๊ะ อะไรอะ มันเป็นยังไงวะ อากิตะเหรอ อากิตะเป็น drug dealer เหรอ โอเค อ๋อ เออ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 เข้าใจละ เข้าใจละ เข้าใจละ เดี๋ยวนะ ขอ อันนี้ขอแนะนำ mod ได้ไหม mod ที่ใช้ก็จะมีนี่นะฮะ เอ็ม ซี Command Center อันเนี้ย อันเนี้ยดี คือแบบมันไม่ต้องกด Control Shift C ไง ถ้า ถ้าปกติเราจะใช้นี้ใช่ไหม แล้วเราก็ป้อนป้อนป้อนไป แต่อันนี้ไม่ต้อง ส่วนคำสั่งส่วนใหญ่ไม่ต้อง อะไรอย่างงี้ ก็ ก็ดีฮะ โอเค เราจะใช้นะฮะ เราใช้เงินสักนี้ เท่านี้ ก็คือจะซื้อ จะซื้อยาไง อ่า จะซื้อเอามาขายอะไรอย่างงี้ โอเค Buy drugs นะฮะ โอเค buy drugs คือเราไม่ไม่ค่อยเปลี่ยน mod อะเราชอบใช้แบบนี้อะโอเค Cannibal Seed นะคะ นี่ Cocaine Crate นะฮะ ซื้อแบบนี้เลย A large quality of high อันนี้ salt เอ่อ อันนี้น่าจะไว้ทำไอ้นั่น อันนี้คืออะไรอะบล็อกอะไรอะอันนี้ไม่รู้อะ <laughs> โอเคนะฮะ อันนี้อะไร ไว้ทำอะไร นี่อันนี้ยังไม่เคยลอง แอล เอส ดี เลย เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อก่อน โอเค อ๋อ นี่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  เฮ้ย มันเลิศเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย เทเลสเตอโรนด้วยนะ อะไรเธอ เทสโทสเตอโรน เออ เทสโทสเตอโรน โอเค เดี๋ยวเราจะ เราจะขายยานะฮะ ใช้แบบนี้โอเค Cannibal Seed นะคะ นี่ Cocaine Crate นะฮะ ซื้อแบบนี้เลย A large quality of high อันนี้ salt เอ่อ อันนี้น่าจะไว้ทำไอ้นั่น โอเค ซื้อสักสิบ อย่างละสิบ เอามาทำกำไรก่อน ขายได้ไหมก่อน โอเค แล้วก็ขายให้พวกแบบมหาลงมหาลัยอะไรอย่างงี้อียะโอเค ได้ โอเค เหลือเงินอยู่สองหมื่นนะฮะ Spin Doctor เอ้ยแม่งเป็นด็อกเตอร์เหรอจะไม่ได้อันเนี้ย แล้วก็แบบเอ้ยเป็นด็อกเตอร์ด้วยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย Public อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจนึกว่าเป็นด็อกเตอร์แล้วแบบ Spin Doctor เนี่ยนะ Spin Doctor เนี่ยก็แบบตกใจนึกว่าเป็นด็อกเตอร์จำไม่ได้แล้วนานแล้ว เออ โอเค เดี๋ยวเราไปที่บาร์ดีกว่า ไปที่บาร์ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปที่บาร์ดีกว่านะฮะ ไปเที่ยวที่บาร์จะดีกว่า โอเค คือเราจะไปที่บาร์ เออ student only นะฮะ นี่เราจะไปที่บาร์ ไปขายยานะฮะ เออ เราเข้าแก๊งได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าแก๊งไหมล่ะ ได้นะ ได้นะ เรา เราเข้าแก๊งไหมล่ะ <laughs> โอเค นี่ โอเค มาขายยา พี่สนใจซื้อยาป่ะ นี่ มันต้อง funny introduction นะฮะ แนะนำตัวเองแบบตลกตลกอะไรอย่างงี้ drunks นะฮะ setting เอ่อ police คือขายยายังไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราต้องเอาของออกก่อนป่ะ โอ้ย ยังไม่ได้ของเลย เอาไม่เป็นไร มาสร้าง connection ไว้ก่อนกันละกัน เฮ้ย น้อง น้องสาว นี่ flirty สักหน่อย become angry นะฮะ แล้วก็ do something romantic นะฮะ น้อง ไปเปล่าไปเปล่าไปกับเพ่ไหมน้อง นี่ first นะฮะ exchange numbers ได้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 
Oh, Bibalush.
เออซื้อ
Pola?
order drink ให้น้องเลยค่ะ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ salty เอาแพงที่สุดเลย แพงที่สุดในร้าน
Steffi.
นะ
Turinga.
She. So
<laughs> เหมือนมอมมอมเหล้าเปล่าวะ
Lara. Washington. Ween Day.
เอ้ย จะสั่งเหล้าให้น้องเนี่ย
Yeah. Oh, rip.
I am soon. Bahira Inibi.
ordering to
Leonard.
อ๋อ ordering for หรือเปล่า เอออู้ชื่ออะไรวะ มันชื่ออะไรเนี่ย
Lucy.
อ๋อ ลาน่า โอเค พี่สั่งเครื่องดื่มให้น้องนะคะ พี่ขอโทษนะฮะ น้องชื่ออ่าลาน่าจ้า น้องดื่มเหมือนพี่เลยนะขออีกแก้วน้อง ขออีกแก้ว ขออีกแก้ว ให้ลาน่าคนสวยนะฮะ
Learn a
เร็วเลยเร็วเลย ขออีกแก้ว
Single. Kosi Shinoi.
นี่
Quinns.
มาลาน่า โรแมนติกฮะมามามาโอ้โห ชอบผมเหรอ บอกเลย นักเจ็ตเลย
Tag.
enroll ทำไม เข้าไปทำไม เข้าไปใน high school อะเข้าไปทำไมใน school อะเข้าทำไม เข้าทำไม
Oh, Sipta Yibs.
ไหนวะ
Oh. Ba ba ba.
อะ compliment beauty นี่ไอ้ beauty ฮะ
Got it. Yep. Oh,
ไหนวะ เออ เต้นสักหน่อยสิ P like a champion <laughs> P like a champion แล้วก็ fresh up ใช่ไหม fresh up freshen up ไหน ใครไม่ชอบกูวะ ใครใครใครไม่ชอบ โดนแน่ โดนแน่ ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบฉันเหรอ ใน extreme violence นะฮะ เอ่อ life นี่นี่ bullying ฮะ bullying ดีกว่า นี่ อ๋อ มันเป็น snob นะฮะ มันเป็น snob มันต้องโดนเดี๋ยวมันต้องโดน เดี๋ยวมันต้องโดน ไหน ใครไม่ชอบผมอะโดนแน่เดี๋ยวนี้ผู้ชายมันฉี่อย่างงี้เหรอ ปกติเห็นมันจะนั่งฉี่อะไรเงี้ย เอ้ย มันล้างมงล้างมือด้วยถือว่าเลิศอยู่นี่ไหนวะ เลจี้ มานี่เลย ไหนไหนเลจี้ อ้าว เลจี้ไปไหนอะเฮ้ย หาเรื่องป้าดีกว่า โอ้ไม่ได้ละ เดินมาก็ต้องหาเรื่องละ หาเรื่องสักหน่อยเถอะ นะ bullying นะฮะ เอ่อ make fun นะ make fun เลย make fun กับป้าเลย เอ้า ไปไหนแล้ว จะให้ไป make fun ป้าเนี่ย น่าเบื่อว่ะ เออ หาเรื่องผู้หญิง หาเรื่องผู้หญิงก่อน นี่ มีน มีน มีนใส่ นี่ rude introduction นะฮะ ไม่ได้ละ คนที่หล่อขนาดนี้ มันขอบคุณแล้วนะ
Dag dag.
นี่นะฮะ นี่ไม่ได้หาเรื่อง argument นะฮะ ask what about นี่ problem is นะฮะ นี่ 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 หาเรื่องจัดเลย หาเรื่องจัดเลยแก โดนแน่
Sanze Neeb. Oh, no.
You should say I'm a little bitter ก็ bitter จริงๆอะทำไม อะไร อะไร อะไรน้อง น้องหาเรื่องพี่เหรอน้อง argument นะฮะ yell at นี่ yell แม่งเลย
Sheep. Like say.
<laughs> หาเรื่อง ไม่มีผู้หญิง ไม่มีผู้ชายเลยไงวะ คือแบบอยากหาเรื่องผู้ชายไม่ได้อยากหาเรื่องผู้หญิงนะ แต่มันไม่มีให้หาไง เออ ประเด็นน่ะ beat up ดีไหมตีกับผู้หญิงแม่ง เอ้ย นี่นี่นี่ผู้ชายเข้ามาแล้ว ผู้ชายเข้ามาแล้ว นี่คาเมลอนนี่ คาเมลอนนี่ นี่คาเมลอน beat down คาเมลอนดีกว่านี่ beat down คาเมลอนนี่ beat down ดีกว่า นี่ beat คาเมลอนดีกว่าฮะ นี่ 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 โอ้โห โอ้โห ติด ติด ติดไหมเนี่ย ติดเหลืองไหมเนี่ย
Man, I'm dead.
อ้าวตายเหรอ ตายไหม
Breathe air.
<laughs> ตายไปแล้วเหรอ ตายยัง
Komm tanzen.
ตายยัง
Komm trinken. Ich will nicht. Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will.